Jump off of this Jersey but you never had a Friday night like this. Keep it up, keep it up, let's raise our hands. Take a look up in the sky and I see rap for the cancer, rap for the wealthy, rap for the drink that's mixed with suicide.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกธีมนะ แจกธีมWindows XP นะครับเฉพาะ Windows XP นะครับ Windows 7 ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ เป็นธีมที่ผมหามาจากพวกจากเว็บ Google อะไรพวกนี้นะครับมันจะกระจายทั่วเว็บนะครับ ตอนนี้ผม จะอัปเดตตลอดนะครับ อารมณ์นะครับไอหาขึ้นทำไม แล้วแต่อารมณ์ว่าผมจะอัปเดตตอนไหนนะครับ โอเคครับถ้ามันว่างผมก็จะอัปเดตให้นะครับ โอเคครับ มาดูธีมแล้วมีอะไรบ้างครับ อันนี้ผมไปเจอจากในเน็ตนะครับ ผมเลยเอามา ว่าเป็นไฟล์ setup ให้นะครับ นี่ครับ เนี่ยไอหาเนี่ยมาอีกแล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะมีให้ enter password ใช่ไหมครับ ไม่บอกครับผมไม่บอกครับ เนี่ย password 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 ไว้ได้ไว้ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่555 install ไว้ browse desktop โอเค install เนี่ย BRS แล้วก็ อะไรวะเนี่ย แขนคนคนแปรธาตุ แล้วก็ อันนี้ก็คือที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือรีบอนนะครับ อันนี้ก็เป็นวันพีซนี่ก็คือนารูโตะ นะครับ อันนี้ก็คืออ่อนการ์ดครับผม อ่านก่อนครับผมนะครับ เดี๋ยว password เจอจะว่ากันอีกทีนะครับ delete โอเคนะครับ โอเคครับ ลงง่ายๆครับ แล้ววิธี เอาโทษโทษลืม แล้ววิธี install พวกนี้นะ ผมจะยกตัวอย่างก็เอา Fairy Tail แล้วกัน ยังไม่เคยลอง อันนี้ไม่มีไวรัสนะครับ มาดิ โอเค ไม่มีไวรัสจริงๆครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็น run as อะไรวะ โอเค run กด มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยซูมมาแล้ว กด next นะครับ แล้วกด I exit the garment อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก next นะครับ นะครับ ไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับ Windows XP Theme นะครับ next นะครับ แล้วก็ทำการกด install นะครับ ไปที่ไดซี Windows นะครับ แล้วก็ ธีม Fairy Tail High ของมันนะมาดู Finish นะครับ คลิกขวา Property นะ เป็นภาษาไทยก็คือ ตัวจัดการการหาดูครับ แล้วก็มาดูนี้นะครับ แถบนี้นะครับ แล้วก็หาชื่อนะครับ นี่ครับ Fairy นะครับ ดูชื่อตามชื่อนี้นะครับไปที่ Fairy นะครับ มันจะทำการโหลดนะครับนี่ครับ กด Apply นะครับ Apply นำไปใช้ครับ แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเค เนี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยน นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสุดยอดครับสวยดี คลิกขวานะ property ทีนะครับ แล้วก็ไปที่ desktop นะครับ แล้ว desktop เอ้ย หารูปที่เราจะลงนะครับ ทั้งหมด เร็ววะ โอเค apply นะครับ apply ทีนะครับ โอเคนะครับ จะสังเกตได้ว่าทุกอย่างยังอยู่นะครับ เนี่ยทุกอย่างยังอยู่นะครับ มันอยู่เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนหน้าจอไปเฉยนะครับ ใช้ได้ทุกอันนะครับ แต่นี่ผมแค่ เฮ้ย สวยป่ะ เอาดีดีกว่า เลยบอลไม่ ถ้ามีอะไรก็ทำได้นะครับ ผมจะอัปเดตตลอดนะครับ ก็ password นะครับจำไว้ดีนะครับ LOVE 123นะครับ LOVE 123ฟังใหม่นะครับ LOVE 123หรือว่า love 123นะครับ เข้าใจไหมครับ แค่นี้แหละครับ สำหรับคนที่มาถามนะไม่ดูคลิปไม่จบนะ ผมจะไม่ตอบนะ ไม่ตอบจริงๆครับ จะว่าผมหยิ่งก็ได้ครับ เพราะผมพูดไปแล้วนะครับ เรียนจบนะครับ ก็บอกเขาด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องไปด่าเขาครับ เราเป็นคนเหมือนกันนะ เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ เกิดมาอยู่บนโลกเดียวกันนะ ไม่ต้องด่าเขาอะไรมากหรอกครับ นะผมไม่อยากให้ใครด่ากันนะผม ก็โอเคครับ จบไปนี้ ไปอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ให้คลิกขวา property นะครับ อันนี้จะแบบมันขึ้นไปขึ้นมา กด auto นี้นะครับ จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้ออกแล้วกด auto เนี่ย auto hide the tab bar มั้ง ที่นะครับ apply หรือ apply นี่แหละ รอมันโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็โอเค มันจะกำลังการค้างไปนิดนึงนะครับ เพราะ มันกำลังโหลดอยู่เนี่ย แล้วก็ หายแล้ว หายแล้ว โอเคนะครับ และสำหรับคนที่ดูคลิปอันที่แล้วนะครับ เพราะ มันจะ double click แล้วหายไปเลยนะครับ ก็คือคลิปจัดหน้าจอไประเบียบด้วยโปรแกรมแฟนซีอะไรเนี่ย เป็นรั้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I had?